สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยค่ะ ในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาอ่านคำที่ผสมด้วยสระเอค่ะ สระเอจะวางไว้อยู่ข้างหน้าพยัญชนะต้น เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาอ่านคำสระเอกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนนั้น เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆมาบริหารสมองก่อนนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาอ่านบทกลอนตาเขกะตาขำนั่นเอง แต่บทกลอนนี้มีท่าทางประกอบด้วย เด็กๆเอามือแตะหัว แตะไหล่ แตะเอว ตบมือหนึ่งครั้งนะคะ โอเค พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ตาเขกะตาขำ ชอบร้องรำ ร้องลิเก ตาขำชอบร้องเห ส่วนตาเขชอบร้องรำ มานะ ฟังตาขำ ส่วนเจ้าดำ ฟังตาเข พวกเรามาฮาเฮ ฟังตาเข กะตาขำ ได้ไหมคะ ค่ะ สระเอ อ่านว่าเอ เป็นสระเสียงยาว เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นค่ะ วิธีการเขียนสระเอง่ายๆนะคะ เราเริ่มที่หัวกลมๆก่อนค่ะ แล้วก็ลากขึ้นไปข้างบน อ่า ถ้าสังเกตดีๆ สระเอจะเหมือนกับสระแอเลยนะคะ แต่สระเอจะมาแค่ตัวเดียว ใช่ไหม ส่วนสระแอจะมาเป็นคู่ค่ะ วิธีการเขียนสระเอง่ายมากเลยนะคะ เด็กๆจะต้องเขียนให้ถูกต้องด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาอ่านผสมคำและอ่านเป็นประโยคกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังก่อน แล้วก็เด็กๆอ่านตามนะคะ กอเอเก ขาเก ลาขาเก มาทะเล รอเอเร เกเร ชาลี เกเร ฮอเอเฮ เฮฮา ชาลี ดูลา เฮฮาดี ซอเอเซ เซมา ลา เซมา ปะทะ ชาลี ชาลี เซมา ทะเล ทอเอเท เทยา ชาลี เทยา ทาขา อ่า ไม่ยากเลยนะคะ แต่เด็กๆจะต้องค่อยๆอ่านนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเรามาอ่านสะกดคำกันนะคะ กอเอเก รอเอเร เกเร ทออะทะ ลอเอเล ทะเล ทอเอเท ยออายา เทยา ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สระเอง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆจะต้องจำไว้ว่าสระเอเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นเสมอค่ะ อย่าลืมกลับไปทบทวน ฝึกซ้ำย้ำทวนบ่อยๆนะคะ และเด็กๆจะได้จำขึ้นใจค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ